ร้านกาแฟ 60 Plus ของเราที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เป็นร้านของมูลนิธิ APCD ซึ่งเราจะมีการฝึกอาชีพให้กับคนพิการไทยนะครับ ฝึกประมาณ 80-100 วันนะครับ ในการทำบาริสต้ากาแฟประเภทต่างๆ แล้วก็ช็อกโกแลต เพราะว่ามูลนิธิเราจะเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพคนพิการเท่านั้นเองนะฮะเมื่อฝึกเสร็จแล้วเราก็จะหางานให้คนพิการทำไม่ว่าจะ ทำที่ร้านของAPCD เอง หรือเราจะติดต่อทางภาคเอกชนนะครับ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยสิทธิคนพิการมาตรา 33 ก็กำหนดให้ ภาครัฐและเอกชนทุกองค์กรเนี่ยนะครับจะต้องจ้างคนพิการ1%นะครับหมายความว่าถ้ามีพนักงาน 100 คนก็ต้องจ้างคนพิการ 1 คน อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟของคนพิการนะฮะเราทำขึ้นเพื่อเป็นรูปแบบนะให้คนเห็นว่าคนพิการก็ทำงานได้ อันนี้เป็นแบรนด์ของยามาซากินะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางมูลนิธิอร่อยแล้วก็สดทุกวันทำโดยคนพิการนะครับ ผลผลิตทั้งหมดนี้คนพิการเป็นคนทำในส่วนนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตนะครับที่เรามีการฝึกคนพิการทำช็อกโกแลตวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยผลิตในประเทศไทยหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นโกโก้หรือว่าการผลิตต่างๆไม่มีส่วนใดที่เรานำเข้าจากต่างประเทศก็เป็นความภูมิใจของ ประเทศไทยนะฮะแล้วก็รวมทั้งเป็นความภูมิใจของน้องๆคนพิการด้วยนะฮะแล้วรัฐบาลก็ให้การดูแลอย่างดีนะครับโดยคนพิการที่เขาอยากจะเปิดร้านเล็กๆของเขาแต่ไม่มีทุนเขาสามารถที่จะขอกู้เงินจากกองทุนส่งเสริมคนพิการนะครับซึ่งดูแลโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะครับกู้ได้คนละ 120,000 บาทนะครับแต่ต้องคืนนะครับภายใน 5 ปีคนพิการสามารถที่จะตั้งหลักแล้วก็ประกอบอาชีพของตัวเองได้ครับ
สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ inging.com YouTube อิงอิงสิทธินี Facebook Fanpage อิงอิง และที่ IG อิงอิง1นะคะ